สวัสดีครับพบกับรายการ Nightmare Freddy Th วันนี้มีคนโปรโมททางช่อง Z-Brothers Xx นะครับ โอเค ทางช่องเก่านั่นก็คือเดี๋ยวชื่ออะไรนะ ชื่อ ARZ Light Caster Light Caster นะครับ โอเค ซึ่งเห็นเขาบอกว่าช่องเขาโดนแบนเขาก็เลยสร้างช่องใหม่ ซึ่งเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Kamen Rider นะครับ ขอดูหน่อยนะ โอเค ก็ถือว่าดีอยู่สามคลิปเองครับ โอเค การโปรโมทนี้ก็คงจะเป็นเพียงเท่านี้หรือเปล่า ขอดูหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจะบอกอะไรสักอย่างนะครับ โอเค Flappy Bird นั้นใน Android สกอตเขาลบเกมแล้วนะครับ โอเค ส่วนผมจะ cast เกม Flappy Bird หรือไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมแอบเล่น Flappy Bird ในโทรศัพท์เครื่องนี้แหละ เกมหลุด ใช้ skill ไม่ได้ ตัวละครหายไป โอ้โห แถมเกมก็ยังหลุดอีก โอ้โห แย่ไปใหญ่ ผมก็ต้องหาเกม แฟนเกม Final Fantasy หาละกัน <laughs> โอเค ขอดูหน่อยนะฮะ Hey yo I want to subscribe โอเค ไม่มีช่อง Helix Communicator X โอเค โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ